ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อ ในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้าพระวรสารวันนี้ก็พูดถึงเรื่องของ เมล็ดข้าวพันธุ์ดีและก็ มี ศัตรูที่มาหว่านข้าวละมานทับลงบนข้าวสาลีแล้วก็จากไป ในเรื่องนี้พระเยซูเจ้าเล่าอุปมาก็เพื่อจะได้บอกว่าในชีวิตของเรานั้น มีพระเป็นเจ้าที่หว่านข้าวพันธุ์ดีในใจของเรา แล้วก็มีศัตรูคือปีศาจก็พยายามที่หาวิธีการที่จะหว่านข้าวละมานเข้าไป เพื่อจะได้ทำลายเราทำให้เราอ่อนแอเนี่ย แล้วก็พระองค์ก็บอกว่า ในวันที่จะมีการเก็บเกี่ยวนั้นก็คือวันตายนะ จะมีการเก็บข้าวละมานก็คือตัดหญ้าออกมาก่อนมัดเป็นฟ่อนเผาไฟเสียส่วนข้าวสาลีนั้นจงเก็บเข้ายุ้งฉาง พี่น้องครับ ในการเดินทางของเรานั้นเราเจอปัญหาร้อยแปดพันอย่างก็เพราะว่าไอ้เจ้าปีศาจเนี่ยมันพร้อมที่จะหว่านทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะทำลายเสรีภาพความรัก ความเป็นคนดีของเราเนี่ยและในที่สุดถ้าเราปล่อยให้มันมาคุกคามมากๆเข้าแล้วก็ทิ้งวัดทิ้งวาไม่เข้าวัดเข้าวามีแต่ชื่อว่าเป็นนักบุญนั้นนักบุญนี้แล้วก็ ในที่สุดเวลาจากโลกนี้ไปเนี่ยก็ไม่มีอะไรเหลือเลยเพราะปีศาจมันพร้อมเสมอที่จะเอาทุกคน ที่ไม่อยู่ฝ่ายพระเป็นเจ้าเนี่ยเป็นฝ่ายของมัน พี่น้องครับ ถ้าหากพวกเรา มาดูเรื่องนี้แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่าความชั่วร้ายมันเข้ามาในโลกเนี่ย พยายามกลืนสังคมต่างๆในทุกด้าน สื่อที่ไม่ดีความทะเลาะเบาะแว้งความอิจฉาริษยาและบาปต้น7ประการเนี่ยทำให้เราเห็นว่า ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะ อยู่ในหัวใจของเรานอกจากว่าเราจะพยายามที่จะ ถอนมันทิ้งแล้วก็พยายามที่จะอยู่ฝ่ายพระเป็นเจ้าอยู่ใกล้กับพระองค์ด้วยการอ่านพระคัมภีร์ด้วยการปฏิบัติศาสนารับศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนี่ต่างหากพี่น้องมันเป็นโอกาสที่พวกเราจะเลือกระหว่างพระเป็นเจ้ากับปีศาจ เลือกความรอดหรือความไม่รอดขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านให้รอดนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์